สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเลือกไพ่กับหัวข้อ การงานของคุณใน สิบสี่ วันหลังจากนี้ มีมาให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมด สาม กองให้เวลาเพื่อนๆอธิษฐานจ้า หลายๆท่านน่าจะเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอมี่จะเริ่มจากกองทางด้านนี้เรียงมาแบบนี้เหมือนเดิมเลย แน่นอนว่านี่คือการดูดวงแบบภาพรวม ไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่งดังนั้นใช้วิจารณญาณกันด้วยก็แล้วกัน ไปดูกันสิว่าแนวโน้มการงานของคุณใน สิบสี่ วันหลังจากนี้ค่ะ จะเป็นอย่างไร กองที่หนึ่งค่ะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนี้ การงานของคุณค่ะ แนวโน้มใน สิบสี่ วันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรเอ่ย ลองดูซิ โอ้โห บอกเลยว่า มีเรื่องที่คุณคาดไม่ถึงเยอะเลยนะคะ อืม บางคนอาจจะต้องกลับบ้านช้านะ เพราะว่ามีงานเร่งรัดงานด่วน อารมณ์ว่างานงอกเข้ามานั่นเอง หลายคนอาจจะต้องรับผิดชอบหน้าที่และการงานของคนอื่นด้วย ดังนั้นค่ะ อะไรที่ไม่ใช่หน้าที่ของคุณน่ะ อย่าไปทำนะ อย่าไปบอกว่าเรารู้ อย่าไปเก่ง ก็เราเป็นคนเก่งอ่ะ ไอ้ไม่ให้ทำไงใช่ป่ะ เออ ใน สิบสี่ วันข้างหน้านี้ค่ะ ในแง่ของการงานของคุณเราคิดว่าคุณจะเจอกับปัญหาเจออุปสรรคแน่นอน แต่ถามว่าคุณเอาชนะมันได้ไหม เอาชนะมันได้ แต่อาจจะแค่หงุดหงิดรำคาญใจว่าแบบว่า เฮ้ย มันมีอันนี้มาอีกแล้วเหรอ คุณจะมีงานงอกงานแทรกงานซ้อนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกเบื่อนะคะ เบื่อแล้วก็อาจจะทำให้การวางแผนการทำงานของคุณเองเนี่ยมันไม่ได้แบบตรงตามเวลาเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเพื่อนๆอาจจะต้องเผื่อเวลาในการจัดการงานและหน้าที่ของตัวเองให้ดีด้วย ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ อาจจะเป็นเพราะการสื่อสารภายในทีมภายในองค์กรของคุณเองเนี่ยมันไม่ดีพอนะคะ มันก็เลยทำให้ต่างคนต่างโยนงานกันได้ หรืออาจจะไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรับผิดชอบในหน้าที่การงานนั้นๆนะคะ หรืออีกแง่หนึ่งก็คืออะไรใน สิบสี่ วันข้างหน้านี้คุณอาจจะได้มีการประกาศนะคะ การเปลี่ยนแปลงบางอย่างภายในองค์กรของคุณเองก็ได้ อ่า เช่นคนนั้นลาออกคนนี้ อ่า อยากมาทำงานตรงนี้อะไรแบบนี้ค่ะ มันเป็นข่าวคราวข่าวสารนะที่คุณอาจจะได้ยินข่าวลือใดๆก็ตามแต่เลยอาจจะทำให้นะคะ อ่า มีใครบางคนออกไปเลยทำให้คุณต้องมารับผิดชอบหน้าที่แทน เพราะว่าเขาหรือบริษัทที่คุณทำอยู่เนี่ยอาจจะไม่ได้รับพนักงานมาเพิ่มหรือมาทดแทนคนที่ออกไปก็เป็นได้ สถานการณ์อันนี้ค่ะ มันคุณเจอคนขี้เกียจอะจริงๆ แล้วว่าใน สิบสี่ วันเนี้ยเหมือนกับ คือถ้าคุณไม่สมมุติเลิกงานแล้วคุณไม่กลับบ้านอะ คุณก็อาจจะต้องแบบเคลียร์งานให้กับคนอื่น คือยังไงก็ตามแต่เป็นช่วง สิบสี่ วัน <laughs> จะบอก สิบสี่ วันอันตรายเลยเนี่ย เออ คือเป็น สิบสี่ วันที่ต้องขยับตัวตลอดเวลา ต้องทำนู่นทำนี่ตลอดเวลา ไม่ได้นิ่งอะไรเลยนะคะ ขอดูพลังงาน The Tower สักนิดนึง The Tower คืออะไร คุณอาจจะเจอใครบางคนสั่งงานคุณมา โดยที่คุณตกใจเลยอะเออ เพราะว่าเขาจะสั่งงานในสิ่งที่คุณอาจจะไม่ได้ถนัดมากก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นงานที่คุณรู้สึกเลยว่ามันเป็นปัญหามายาวนานแล้วอะแต่ยังมาให้ฉันทำอยู่อีกหรือ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ก็ลองดูดีๆกันแล้วกัน ทำยังไงคะให้การงานใน สิบสี่ วันข้างหน้านี้มันราบรื่นนะคะ หรือว่าอาจจะทำให้เราผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดี ลองดูหน่อย คุณผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแน่นอน แม้ว่าจะเหนื่อยดูสิ ปาดเหงื่อกันเลยทีเดียวนะคะ คือมันมีอะไรหลายอย่างที่คุณต้องทำอ่ะ ใช่ป่ะ เลยทำให้ถ้าเกิดคุณอยากทำให้มัน คือถามว่ามันราบรื่นไหมมันราบรื่น แต่ว่ามันอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปอะค่ะ กว่างานที่คุณได้รับผิดชอบมาแม้ว่ามันจะเป็นงานที่แบบโดนให้ทำเร็วๆนะ หรือโดนแอสไซน์มาแบบวันนี้พรุ่งนี้ต้องส่ง แต่สุดท้ายแล้วอะคุณอาจจะไม่สามารถส่งในวันพรุ่งนี้ได้ เพราะว่ามันอาจจะต้องข้องเกี่ยวกับคนแบบหลากหลายฝ่าย ดังนั้นจุดประสงค์ไพ่ที่ขึ้นมาแบบนี้เลยก็คือ คุณต้องมองให้เห็นเลยค่ะว่าในทีมงานของคุณในองค์กรของคุณ ใครเก่งในเรื่องไหน คุณต้องไปหาหรือว่าไปขอความช่วยเหลือจากคนคนนั้นให้ได้ และงานที่คุณเจอมันจะผ่านพ้นไปได้โดยง่ายนะคะ คือที่ทางไพ่มันคืออย่าไปงงนานอ่ะ เออ ที่ทำให้บอกว่า เออ action เลยทำเลย อย่าบ่นนะ อย่าไปกังวล อย่าบ่น อย่าเซ็ง อย่านอย แค่คิดอย่างเดียวเลยค่ะว่าบริษัทจ้างเรามาเพื่อแก้ปัญหา บริษัทจ้างเรามาเพื่อทำงาน ดังนั้นเราก็ทำในหน้าที่ของเรานะคะ คิดในแง่ดีก็คือเราได้เรียนรู้นะ ทีนี้มันมีพลังงานของไพ่ห้าถ้วยอีกต่างหาก คือ คือเหมือนคุณใจลึกๆอะเราว่าเพื่อนๆกองนี้อาจจะอยากอยากเปลี่ยนหรือว่าอยากจะลองทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองถนัดมากขึ้น แต่คุณกลับได้รู้อะค่ะว่าคุณอาจจะไม่ได้โอกาสนั้นเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นในช่วง สิบสี่ วันข้างหน้านี้ในแง่ของการงานของคุณเองไพ่แนะนำให้คุณลองทำไปก่อน ทำไปก่อนนะคำแนะนำอะค่ะ คืออะไร คุณต้องปรับตัวให้เร็ว มันอาจจะมีเหตุการณ์หรือเนื้องานที่คุณอาจจะไม่ได้ถูกใจเท่าไหร่ แต่สิ่งนี้จะสร้างความเก่งสร้างความมั่นคงให้กับคุณในอนาคต เขาอาจจะได้เห็นถึงความการที่คุณสามารถทำในสิ่งยากอะให้มันดูเป็นเรื่องสิวๆอะเออได้นะคะ องค์กรคุณก็อาจจะเห็นข้อดีของคุณตรงจุดนี้ก็ได้ ก็ลองดูแล้วกันนะคะว่าคุณกำลังจะได้เจอกับ เออมรสุมอะไรในแง่ของการงานแต่เราได้เตรียมความพร้อมไว้แล้ว ดังนั้นถ้าเราอาจจะดูชิลๆสบายๆมาโดยตลอดในเรื่องของการงานนะ แต่ตอนนี้ให้คุณพยายามที่จะตั้งสติตั้งมั่นนะคะ มีสมาธิให้มากๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณได้เจอใครบางคนมาเอางานให้คุณแล้วอะถ้าคุณเอออหอหมกไปคุณอาจจะปฏิเสธไม่ทันแล้วงานก็จะเข้าคุณเองนะคะ ดังนั้นวันนี้เราได้รู้แล้วล่วงหน้านะ ถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นจริงๆ คุณจะได้แก้ไขหรือว่าตั้งรับได้ทันนั่นเอง แต่อย่าลืมค่ะว่า ถ้าเกิดคุณ รับงานมาแล้วนะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ของคุณที่คุณจะได้เป็นสี่คทาคือความมั่นคงในอนาคตของคุณเอง ก็ได้ คุณสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ เอมมี่เชื่อมั่นมากๆเลย เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งทุกๆท่านด้วย ขอให้คุณโชคดีกับการงานของคุณใน สิบสี่ วันข้างหน้านี้ สวัสดีค่ะ กองที่สองค่ะ มาดูกันว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนี้ การงานของคุณใน สิบสี่ วัน หลังจากที่คุณมาเลือกไพ่กองนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ลองมาดูกันสิ หู หูกันเลยทีเดียว งานหนักใช่ไหม คุณจะมีเรื่องที่เบื่อ เออ การงานมันดูอึดอัด มันดูแบบต้องแบกรับ มีภาระหน้าที่หลายอย่างซับซ้อนกันไปหมดเลย บางคนก็มีทั้งงานหลักงานเสริมงานเพื่อนงานตัวเองนะคะ งานของคนในครอบครัวอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ช่วงแบบก่อร่างสร้างตัวของคุณเองอะค่ะ ทำอะไรก็คิดถึงเงินเงินทองทองไปเสียหมด คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดใจได้ เพราะว่าการพอเรางานหนักภาระเยอะอะ เราก็อาจจะต้องไปข้องเกี่ยวกับคนมากหน้าหลายตาเนาะ ทีนี้อะค่ะ มันเลยทำให้คุณอาจจะต้องไปแบบช่วยเหลือคนอื่นมากๆหน่อยนะคะ พอเราไปช่วยเหลือคนอื่นเยอะเกินอะ มันก็เลยทำให้เราอาจจะไม่มีเวลาที่จะมาสนใจหรือโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองต้องการทำเท่าไหร่ ค่อนข้างเหนื่อยมากๆเลย เพราะทิศทางของตัวคุณเองอะค่ะ ไม่ค่อยปรับตัวมากนักนะคะ คือคุณยังทำอะไรในแบบเดิมๆ มันก็เลยทำให้คุณไปโฟกัสแต่สิ่งเดิมๆที่ ที่คุณมอง สมมุติว่าคุณคิดว่าเนี่ยงานที่ทำอยู่ฉันมันคือปัญหา คุณก็มองว่ามันคือปัญหา คุณไม่ได้มองว่ามันคือโอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้เพื่อทำในสิ่งอื่นเลย และคุณนะคะอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่จะคอยช่วยเหลือคอย support สนับสนุนคนอื่นมากกว่าเลย อาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจเวลาที่ต้องไปแบบ เออ ทำงานกับคนที่คุณไม่ชอบหรือไม่ไม่แบบไม่ถูกโฉลกอะ แล้วมียิ่งมีไพ่ The Moon อะ บางทีคุณก็อาจจะรู้สึกว่าฉันมาทำอะไรที่นี่นะคะ มันดูน่าเบื่อหน่ายนะ แต่คิดว่าใน สิบสี่ วันข้างหน้างานจะหนัก หนักจากอะไรอะคะ สิบ คทาที่ขึ้นมาตรงนี้ เออ อืม คุณนะอาจจะได้รับคำสั่งบางอย่างที่มันไม่ใช่งานของคุณ มันเป็นหน้าที่ของคนอื่น แต่เขาต้องการให้คุณทำเพราะเขาเห็นว่าคุณเก่ง คุณสามารถทำได้นะคะ คือเขาเชื่อมั่นในตัวคุณแล้วแหละ คือคุณอาจจะเป็นเคย คุณอาจจะเคยแสดงความสามารถในด้านนี้แล้ว แต่ว่าตอนนั้นน่ะอาจจะยังไม่ได้รับการยอมรับนะคะ แต่ว่าใน สิบสี่ วันข้างหน้านี้คุณกำลังจะได้รับโอกาสนั้นอีกครั้ง ขอให้คุณทำเต็มศักยภาพตัวเองเลยนะ คุณจะได้เฉิดฉายแล้วนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ เราก็คิดในใจด้วยว่าใน สิบสี่ วันข้างหน้านี้กำลังจะได้โอกาสบางอย่างนะคะ ซึ่งโอกาสเนี้ยที่มันขึ้นเป็นหนึ่งถ้วยอ่ะ มันมีความสุขนะ จากคนรอบข้างเพื่อนฝูงของคุณ คนในอดีตของคุณเอง เพื่อเจอกับการเปลี่ยนแปลง นะคะ The Death ขึ้นมาเลยชัดเจนมากๆจากหน้ามือเป็นหลังมือ ดังนั้นถ้าเกิดละกัน คือช่วงนี้ถ้าคุณรู้สึกว่ามีพลังงานของความตึงเครียดในหน้าที่การงานใน สิบสี่ วันข้างหน้านี้ และคุณรู้สึกเบื่อไม่ชอบใจอ่ะ ไพ่มันออกมาในโซนว่า เอาเป็นว่านะ ถ้าคุณอยากย้ายงานนะคะ ก็ต้องบอกว่าก็มีโอกาสที่จะมีใครบางคนมามอบให้กับคุณ อืม สิ่งที่จะเกิดขึ้นค่ะ คุณไม่เอาอ่ะ อืม พลังงานไพ่นะ ลึกๆอะดูคุณอยากย้ายไหม โอกาสมันมา แต่คุณไม่เอา คุณยังอยากอยู่เฉยๆ ไม่ได้อยากจะทำอะไร ไม่ได้อยากจะปรับเปลี่ยน ยังอยากรออยู่ ทำไม ทำไม มันยังไม่ มันอาจจะไม่ใช่โอกาสที่คุณชอบขนาดนั้นนะคะ คือสมมุตินะ คุณอยากทำงานที่ต้องเดินทางไกล อ่า เดินทางไป ได้เดินทางบ้างอะ แต่ว่างานที่คุณได้มันอาจจะไม่ได้เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง คุณเลยรู้สึกว่าฉันไม่อยากอยู่ตึกเดิมอะ ถ้ามีคนในตึกเดิมมาเสนองาน ฉันไม่เอา เก็ตไหม คือคิดไว้แล้ว ทั้งๆที่บริษัทอาจจะดีขึ้นนะคะ อ่า ตำแหน่งดีขึ้น การเงินดีขึ้น สวัสดิการดีขึ้น แต่คุณรู้สึกว่าไม่เอา ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้ เพราะฉันไม่อยากเจอคนอื่นๆ คนเก่าๆ ในบริษัทเดิมก็ได้นะ อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆ แต่ทีนี้คือเราคิดว่าโอกาสที่คุณได้มันอาจจะยังไม่ได้ตรงจริตตรงความต้องการของคุณเท่าไหร่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวอันนั้นเอาไว้อีกคลิปหนึ่ง แต่ว่าอันนี้ลองดูค่ะว่าแล้วการงานของคุณใน สิบสี่ วันจากจากนี้นะ ที่มันเยอะน้อยทำให้คุณเซ็งเบื่อใช่ไหมทำอะไรที่นี่ แก้ยังไงดีคะ แนวทางในการป้องกันนะ พลังงานลบที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆกองนี้ก็บอกว่าเออให้เวลาเป็นตัวช่วยเธอ ขอให้คุณกล้าที่จะคว้าโอกาสเอาไว้ค่ะ แล้วก็ทำเลยอย่ารอ คืออย่าไปรอให้ใครมาสั่ง คือคุณน่ะเป็นคนที่อาจจะมีไพ่ The Chariot ขึ้นมาเนาะเมื่อกี้เขาบอกว่าเวลามีคนมาสั่งอ่ะ เราก็ไม่ค่อยชอบสั่งทำไมฉันทำได้ แต่คุณไม่ค่อย create ไม่ค่อยคิดเองนะคะ ดังนั้นตอนนี้ไพ่ก็เลยบอกว่าเออถ้ามีคนมาเป็นผู้มีอำนาจเหนือคุณ หัวหน้าคุณ ผู้บังคับบัญชา มาบอกให้คุณทำนู่นทำนี่ให้เขานะคะ ขอให้คุณทำไปเลย และอย่าลืมค่ะ ทำเยอะกว่าที่เขาบอกหน่อยนะ สิ่งนี้แหละจะเป็นตัวพิสูจน์เลยค่ะว่าคุณน่ะเก่งแค่ไหน และแน่นอนค่ะ คุณต้องไปหาตัวช่วยที่ปรึกษาที่ดี พลังงานของสองถ้วยที่ขึ้นมาก็คือคุณน่ะจริงๆแล้วนะ อย่าไปเก็บตัวมากเนี่ยสองถ้วยกับ The Hermit จริงๆอ่ะคุณเป็นคนน่ารักมีเสน่ห์ด้วยนะ คือเหมือนกับว่านิสัยที่แท้จริงของคุณน่ะทำให้คนรอบข้างอยากทำงานด้วย เพียงแต่คุณไม่ค่อยแสดงด้านนั้นออกมาให้ใครเห็นมากนักนะคะ เป็นเพราะอะไรเพราะคุณเบื่อแล้วอะใช่ป่ะ เอออยากไปจากตรงนี้แล้วอะแต่ก็ไม่รู้จะไปไหน <laughs> ทนอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ เอมี่คิดว่า เออ ไม่ใกล้ไม่ไกลเนี้ยแหละนะ ได้แน่ๆเลย มันมีโอกาสมากๆนะคะ แต่แค่อยู่ที่คุณว่าคุณพร้อมมากน้อยแค่ไหนจริงๆ เพราะว่าด้วยทิศทางไพ่มันเหมือนกับ ณ วันนี้คุณตัดสินใจแล้วว่าฉันอยากเปลี่ยนงานอะแต่พอสถานการณ์การเปลี่ยนงานมาจริงๆ กลายเป็นคุณยึกยักเองนะคะ อันนี้แปลกมากๆเลย ไม่เป็นไร แต่ว่าอันนี้เรามาเน้นในเรื่องของ สิบสี่ วัน หลังจากนี้การงานของคุณจะเป็นอย่างไรเนาะ ซึ่งเพื่อนๆก็ได้คำตอบไปแล้ว แล้วก็ทิศทางในแนวทางในการแก้ปัญหาแล้วนะคะ ก็บอกเลยว่าคุณสามารถผ่านพ้นในช่วง สิบสี่ วันนี้ไปได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ แล้วก็มีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณด้วย ดังนั้นอะไรที่ไม่อยากทำเองนะคะ ก็บอกเลย ยกย้ายโบยไปให้คนอื่นทำไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปรับมา คุณก็จะสามารถที่จะชิวๆได้ใน ในการทำงานของคุณนั่นเองนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่สองด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครมาฟังแล้วเป็นอย่างไร มาเก็บสถิติไปกับ Emmies Horo ด้วยก็แล้วกัน ถ้ามีใครมานำเสนองานในช่วง สิบสี่ วันนี้อย่าลืมกลับมาบอกกันนะคะ จะรอฟังอัปเดตจากเพื่อนๆ ชาวกองสอง สวัสดีค่ะ กองที่สามนะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองนี้การงานของคุณใน สิบสี่ วันจากนี้ จะเป็นอย่างไรบ้าง การงานของคุณใน สิบสี่ วันข้างหน้าหลังจากที่คุณได้ฟังคลิปนี้ค่ะ โอ้ อู้ตายแล้วมีแต่เงินแต่ทอง ดีใจด้วยนะคะ สิ่งที่คุณพยายามทำมาโดยตลอดมันกำลังจะออกดอกออกผล เออ อู้ยดูสิ ดูสิ กองนี้ดูแล้วไม่น่าทำงานเดียวอ่ะ คุณน่าจะมีรายได้เสริม รายได้อื่นๆนะคะ นอกเหนือจากงานประจำก็ได้ หรือบางคนอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้เช่นกัน แต่คุณเป็นคนใช้เงินเก่งมากๆเลยอ่ะ นี่ เปลี่ยนใจง่ายด้วยเราอ่ะ ใช่ป่ะ พวกคุณหันพันแล่นแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดกองนี้ ดังนั้นถ้าถามนะคะ เรามองว่าการงานของคุณใน สิบสี่ วันจากนี้ มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ แม้ว่าคุณจะพยายามทำแล้ว แต่มันก็เหมือนกับว่า เฮ้ย ทำแล้วมันก็ไม่เสร็จสักอย่าง มันก็ไม่ไปตามแผนการ มันก็ไม่ได้ดีอย่างที่ฉันคาดการเอาไว้นี่หว่า เพราะว่าอะไร เออ คุณยังมีความเออระเหยลอยชาย มีความแบบเออแอบรักสบาย แอบขี้เกียจเบาๆ ใช่ไหม แต่ลึกๆคุณก็มั่นใจว่าอะไรคะ คุณสามารถที่จะ ควบคุมสถานการณ์หลายๆอย่างได้ แม้ว่ามันจะมีอะไรที่มันแบบไม่เป็นใจตามใจเราเท่าไหร่ แต่คุณก็รู้สึกว่าแล้วไง ใครแคร์ ฉันไม่ได้แคร์อะไรเลยประมาณนี้นะคะ แอบขอดู The Tower เลย The Tower ที่ขึ้นมามันช่างน่ากลัวนะ คือเราไม่รู้ว่าคุณกำลังแบบ คุณทำงานอะไรอะ เราไม่รู้เลยนะ แต่ว่า ผลลัพธ์อะค่ะ ของงานหน้าที่ที่คุณได้รับมอบหมายอะ มันไม่เสร็จ เออ มันมีการผัดวันประกันพรุ่ง มันมีการเลื่อนออกไป มันมีความแบบว่าวันนี้คุณ plan ไว้เลยว่าฉันจะทำหนึ่งสองสามสี่ plan ได้วันเดียวนะคะ เออ The Tower ที่ขึ้นมา อันนี้ให้เผื่อไว้หน่อยละกันนะคะ สถานการณ์ที่เคยง่ายอาจจะไม่ง่ายอีกต่อไปแล้ว คนที่เคยช่วยคุณนะคะ อาจจะไม่ช่วยแล้ว อะไรที่เคยดีอาจจะไม่ดี โห พูดอย่างนี้แล้วแบบ เฮ้ย ขอข้ามผ่าน สิบสี่ วันนี้ไปเลยได้ไหมเอมี่นะ คือมันเป็นพลังงานที่เหมือนกับคุณต้องเจอเพื่อเรียนรู้แล้วก็รู้จักชีวิตของเรา โอเคป่ะ เออ แต่ทีนี้ไพ่ห้าใบแรกมันไม่ได้แย่นะคะ แต่ว่าการขยาย The Tower มามันอาจจะทำให้คุณรู้สึก อ่า คุณอาจจะเปลี่ยนความต้องการในชีวิตนะคะ หรือว่างานที่คุณทำมันไม่ได้ให้ความสุขแบบเดิมแล้ว หรืออีกแง่นึงคืออะไร คุณอาจจะรู้สึกว่า เออ ที่ผ่านมาฉันทำอะไรอยู่นะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับคุณ ถ้าคุณหลังชนฝาเมื่อไหร่คุณพร้อมสู้พร้อมลุยอะ แต่คุณเป็นแนวเหมือนปล่อยให้เรื่องราวมันเป็นไป เพราะว่ามันคุณค่อนข้างรักสบายอย่างที่บอกไป คุณจะไม่ค่อยแสดงออกในสิ่งความต้องการที่แท้จริงของคุณนะคะ สมมติคุณอยากหาเงินได้ แต่คุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าฉันต้องเอาไปประกาศใครว่าตอนนี้ฉันหาเงินได้เท่าไหร่ หรือฉันต้องการมีเงินเท่าไหร่ แต่คุณรู้สึกเลยว่าถ้าวันหนึ่งฉันต้องแข่งขันอะไรจริงๆ ฉันจะเต็มที่กับมัน แต่ สิบสี่ วันข้างหน้านี้มันยังไม่ใช่จุดนั้น มันยังเป็นจุดที่คุณเรื่อยๆ ชิลๆได้อยู่นะคะ ทำไม ทำไมไพ่ถึงขึ้นมาประมาณนี้ เพราะคุณรู้สึกคุณควบคุมชะตาชีวิตควบคุมการงานของคุณได้เป็นอย่างดี คุณรู้สึกว่าคุณมีคน support เสมออะค่ะ คือคุณดูใช้เงินเยอะ แต่ว่าคนรอบข้างครอบครัว คนใกล้ชิดของคุณเองก็พร้อมที่จะสนับสนุนคุณด้วยนะคะ The Tower เป็นไพ่ห้าคทาคือคุณ คือคุณความคิดมันไม่ค่อยนิ่งอะถูกป่ะ เวลาทำอะไรมักจะทำเลยทันทีนะคะ เป็นคนไม่ค่อยมีแบบแผน ไม่ค่อยวางแผนอะไรเท่าไหร่ หรือถ้าวางแผนก็ได้แค่วันสองวันน่ะ เออ ไม่สามารถที่จะวางแผนได้นานๆ ใช่ป่ะ และอีกอันนึงคือเราคิดว่าเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองเนี้ยค่อนข้างมี backup หรือผู้สนับสนุนที่ดีอะค่ะ เราเลยไม่คิดว่าการงานใน สิบสี่ วันข้างหน้าของคุณจะเป็นปัญหาเลย ขึ้นอยู่กับใครจิตใจคุณเท่านั้นเลยอะไม่มีใครทำอะไรคุณได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะพร้อมทำงานมาก มากน้อยแค่ไหน วันหยุดมีกี่วันอะไรอย่างเงี้ย เรายังหยุดต่อไปไหม อารมณ์นั้นนะคะ คือเราว่าคุณเป็นคนขยันคนนึง แต่แค่อาจจะไม่ได้ต่อเนื่องเท่าไหร่ก็นั่นเอง อะไร คือถ้าไม่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรไหม คือ The Tower ขึ้นมามันอาจจะเป็นปัญหา แต่เรามองว่าสำหรับใครที่มาเลือกกองเนี้ย การงานของคุณน่ะ ขึ้นอยู่กับตัวคุณ ความคิดของคุณ ความต้องการของคุณณขนาดนั้น ถ้าเกิดคุณมีแรงผลักดันนะคะ มี passion มีแรงฮึดสู้ คุณจะเต็มที่กับงานของคุณเลย คุณจะทำจนเหมือนคุณเป็นหนี้อ่ะ โอเคป่ะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าคุณรู้สึกแบบ เฮ้ย นอยมากๆเลย ฉันไม่อยากทำอะไรเลย ฉันเบื่อ เออ ตื่นมาเช้านี้มันอึมครึมอยากจะนอน ขี้เกียจเหลือเกิน คุณก็จะทำงานไปงั้นๆนะคะ ไม่ได้ต้องการอะไรให้มันแบบ โอ้โห สร้าง passion หรือทำอะไรให้มันสำเร็จ แล้วพอตอนเย็นก็มานั่งคิดว่า เฮ้ย วันนี้ผ่านไปได้ยังไง มีการเสียดายในวันเวลาที่ผ่านไปด้วย ดังนั้นไพ่อยากแนะนำอะไรเพื่อนๆกองนี้นะคะ เห็นไหมก็บอกว่าเออไม่เป็นไรเธอวางแผนให้มันเยอะหน่อย อย่าแบบทำวันต่อวันวางแผนหน่อยไม่งั้นแล้วอ่ะเธอจะเหนื่อยในอนาคตรู้เปล่า นะคะ ลองคว้ามาสักไม้หนึ่งสิเนี่ยเธอแบกทุกอย่างไว้เลยอ่ะจะทำงานบ้านเองจะทำความสะอาดเองล้างรถเองขับรถเอง ทำงานนั้นงานนี้เองทั้งๆที่จริงๆคุณสามารถที่จะจ้างคนอื่นทำได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องเหนื่อยเองคนเดียวนะคะคือเหมือนพลังงานไพ่อยากให้คุณมีแนวคิดแบบผู้บริหาร มากมากขึ้นละกัน อีกอันหนึ่งคืออะไรบางครั้งคุณอาจจะต้องเลือกทำในสิ่งที่คุณสมควรที่จะทำนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของการบริหารการเงินให้ดีด้วยทำไมขึ้นเตือนเรื่องการเงิน สำหรับกองนี้เยอะจังเลยทำไมอ่ะ บางคนอาจจะบอกว่าเอมี่ก็เราทำงานเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองไง คุณอาจจะทำงานทางการธนาคารก็ได้เซลล์ก็ได้นะคะหรือว่าเอ่อทำงานอะไรที่มี incentive อะมี มี incentive ว่าดูสิขนาดเตือนไพ่การเงินถามว่าเตือนทำไมยังเป็นไพ่การเงินเลยอะคุณรู้สึกว่าคุณมีไม่เพียงพอคุณยังอยากแบบมีเงินมากกว่านี้อะคุณรู้สึกว่าคุณอยากเอาเงินไปช่วยเหลือคนอื่นให้ได้ค่ะแต่ว่าด้วยตัวคุณเองพอใบแรกมาเป็น The Hanged Man มันก็ ขี้ท้อแท้เหมือนกันนะเรา เออแปลกมากเลยอ่ะคุณเป็นบุคคลที่น่ายกย่องนะคะเนี่ย อืมแล้วว่าคุณเป็นบุคคลที่น่ายกย่องคนหนึ่งเลยแต่แค่อาจจะไม่ค่อยเอาเงินไปต่อเงินเท่าไหร่อะค่ะไพ่เลยอยากให้คุณลองไปเรียบเรียงดูเพิ่มเติมนะจากเรื่องการงานของคุณในสิบสี่วันนี้ซึ่งเอมี่มองว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่เราคิดว่าสิ่งที่ไพ่ต้องการมาสื่อสารเลยก็คืองานคุณบางทีมันดีอยู่แล้วอะค่ะหรือมันอาจจะแล้วแล้วแต่คุณใช่ป่ะแล้วแต่อารมณ์จิตใจเราดังนั้นถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า เรื่องไหนที่มันบกพร่องไปหรือเรื่องไหนที่มันขาดไปขอให้คุณลองเอาเอาตัวเองอะไปอยู่ตรงนั้นนะให้มันเติมเต็มตัวเองให้ได้หรือว่าไปเรียนรู้มันให้ได้อย่างตรงนี้ที่ไพ่อยากเตือนเพื่อนๆกองนี้เลยเราคิดว่าคุณไม่ค่อยบริหารเงินเท่าไหร่นะคะเลยอาจจะเป็นคนแบบหาเงินเก่งนะระวังระแวงขี้เหนียวอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดคุณมีเงินแล้วอะขอให้คุณลองเอาไปเรียนรู้วางแผนทางการเงินให้มัน งอกเงยมากขึ้นนะคะวันหนึ่งคุณอาจจะรู้ว่าเออสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดนะจริงๆมันติดแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเองแล้วคุณก็จะต่อยอดมันไปได้ลองดูแล้วกันใครมาเลือกกองที่สามแล้วคุณเป็นคนไม่ค่อยบริหารเงินไหมถ้าใช่ลองมาคอมเมนต์บอกเอมมี่หน่อยจะได้มาเก็บพลังงานเก็บสถิติกันแล้วหลังจากนี้คุณอย่าลืมไปบริหารการเงินมากขึ้นกันแล้วกันแหมมาเรื่องงานได้เรื่องเงินแถมไปด้วยช่างโชคดีจริงๆนะคะสำหรับเพื่อนๆกองที่สามนี้ใครเลือกกองนี้อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างด้วยนะคะก็หวังว่าคุณจะถูกใจคลิปนี้ไม่มากกันหน่อยสวัสดีค่ะ และนี่ก็คือสามกองไพ่ที่เพื่อนๆได้เลือกกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าใครเลือกกองไหนกันบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะไฟหนึ่งช่องทางการติดตามกันผ่านทาง Instagram EmmiesHoro ด้วยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ